สวัสดีค่ะเมื่อวานเราวีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนสีผมกันอีกรอบนึงค่ะในรอบก่อนที่เราทำไปเริ่มหลุดเป็นสีติดเขียวๆนิดนึงแล้วเราก็เลยจะมาทำสีใหม่นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นตัวครีมเปลี่ยนสีผม เอ้ยอันนี้เป็นโฟมเปลี่ยนสีผมนะคะของ Mise en scene ค่ะ เป็น Hello Bubble ที่น่าจะ import มาจากเกาหลีอะพรีเซนเตอร์ก็เป็นวง Blackpink นะคะ อันนี้ที่เราเห็นอะมันมีหลายสีมากๆเลย ก็เปิดเข้ากล่องมาเขาก็จะมีสีตรงนี้ให้ดูค่ะ แต่วันนี้เราเลือกเป็นสีชมพูเข้มสีนี้นะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ว่าจะเบสสีผมแบบนี้แล้วย้อมออกมาแล้วมันจะเป็นสีอะไรเนาะ ข้างในกล่องมีให้มาเป็นตัวน้ำยานะคะ อันนี้เป็นฝาปั๊ม แล้วก็ทรีทเมนต์ แล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวผสมลงไปในขวดนี้นะคะ เราอะซื้อมา2กล่องนะ ตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นที่วัตสันเราก็เลยซื้อมา2กล่อง แต่เดี๋ยวเราจะลองใช้แค่กล่องเดียวก่อน ไม่แน่ใจว่าผมขนาดเราประมาณนี้มันต้องใช้กล่องเดียวหรือ2กล่อง ก็มาลองดูกันนะคะ อันนี้คือผมเรายาวประมาณนี้นะ เริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวตัดตัวส่วนผสมนี้เข้ามาในนี้ ยี่ห้อนี้เขามีอันนี้ให้ด้วยอะเราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวคุม เฮ้ยเก๋อะเฮ้ยเก๋อะคือปกติเราใส่เสื้อสีดำเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปเลอะอะไรอื่นๆ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยไปเที่ยวได้ด้วยใช่ไหม เพราะมันสีดำมันมองไม่เห็นอะยี่ห้อนี้เขามีเนี่ยที่คลุมตัวใช้ยังไงวะ เดี๋ยวนะขอลองใช้กัน นี่เขามีคู่มือให้ด้วยอ๋อนี่ไง นี่ไงเพื่อนๆเห็นปะเขามีถุงมือให้แล้วก็มีที่คลุมไหล่ให้ด้วยนะ จะได้ไม่เลอะ แต่มันใช้ยังไงก่อน <laughs> ใส่ตรงไหนอะอ๋อ อันนี้ไว้ข้างหลังเหรอหรืออันนี้ไว้ข้างหน้า มัดเอาไว้นะคะ เดี๋ยวรัดคอเดี๋ยวอึดอัด นี่ อย่างเงี้ย อันนี้คือเราไม่รู้ว่าเราถูกหรือเราใส่ถูกหรือเราใส่ผิดนะ ถ้าใครใส่ถูกหรือใส่ยังไงอ่ะ ใครรู้วิธีก็บอกเราหน่อยละกัน แต่ว่าเราคิดว่าเอาอันยาวๆไว้ข้างหลังละกันเนาะ แล้วเอานี้ไว้ข้างหน้า โอเค ต่อเลยนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือ เขาก็มีถุงมือมาให้เนาะ แล้วก็เอาส่วนผสม2อันนี้นะคะ ใส่เข้ามาในนี้ กลิ่นไม่แรงนะคะเพื่อนๆ กลิ่นสบายๆ มันเป็นน้ำนะ เป็นน้ำอย่างเงี้ย อันนี้อีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะเขย่ามั้ง เดี๋ยวนะเรา อันนี้ใหม่มากๆเลย ไม่เคยทำ ไม่รู้ว่ามันต้องเขย่าเหมือนยี่ห้อในไทยหรือเปล่า พอผสมเสร็จแล้วอะ ให้หมุนซ้ายหมุนขวา 20 ครั้งนะคะ 1 เปลี่ยนเป็นฝานี้ก่อนนะ เมื่อกี้เราทำผิด เป็นฝานี้แล้วก็หมุนอย่างเงี้ย 20 ครั้ง ไม่ต้องเขย่านะ เขาไม่ได้ให้เขย่าให้หมุนแบบเบาๆให้มันผสมกันอะ แล้วพอทำครบ 20 ก็ผสมใส่ผมได้เลยค่ะ ตัวล็อกฝามันจะมีแก๊กๆตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีแก๊กๆตรงเนี้ย เราก็ดึงออก นี่ ออกแหละ ง่ายมาก แล้วก็ใส่ผมได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้างบนลงไปข้างล่างเหมือนเดิมเนาะ จะได้ง่ายๆ ออกแล้ว น่าจะใช้อันเดียวก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อน ค่อยๆแบ่งช่อนะคะ กลิ่นก็ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะ กลิ่นก็โอเคอยู่ ไม่ได้ดูเคมีมาก เดี๋ยวต้องรอดูสักพักนึง อันนี้ก็คือถ้าใครลงไปสักพักนึงเรารู้สึกว่าน่าจะทั่วหัวแล้วก็เอามาขยำได้เลยนะคะ ขยำเหมือนตอนเราสระผมเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมเน้นด้านหลังกับตรงโคนด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวลืมข้างหลัง ข้างหลังมันจะไม่ติดเนาะ เดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะด่าง เอ้ยมันติดชมพูแล้ว ออกแล้วอ่ะเพื่อนๆ ออกสีชมพูแล้ว เร็วมาก เร็วจริง เร็วจริง ด้วยความที่มันเป็นโฟมอะเนาะ บางคนอาจจะเคยทำแล้วใช่ไหมที่เป็นโฟมมันจะขยำทั่วหัวได้ง่ายมากๆเลยเพื่อนๆ ก็คือเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเราลงช่วงที่เห็นชัดไปแล้วใช่ปะ เราก็บีบอย่างเงี้ย แล้วทำเหมือนสระผมได้เลย แต่ว่าอย่าเกาแรงนะ เดี๋ยวแสบค่ะ ก็ค่อยๆขยำเข้าหนังหัวอย่างเงี้ย มันก็จะเข้าไปเนี่ย เรารู้สึกว่ามันติดไวมากเลย ดีอะ ยังไม่หมดเลย ผมประมาณเราก็คือขวดเดียวพอเลยอะ ใครผมสั้นนะก็แบ่งไว้ให้เพื่อนๆใช้ได้ หมายถึงว่าใช้กับเพื่อนผมสั้น2คนได้เลย มันทั่วหัวจริงๆ อย่าลืมเก็บช่วงข้างตรงนี้ด้วยนะคะ คือเราปั๊มเท่าไหร่มันก็ยังไม่หมดอะ เดี๋ยวเราว่าเราจะพอแล้ว อันนี้คือเราลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหัวก็คือเนี่ย ตอนนี้สีก็ออกแล้ว อันนี้เลอะอะ <laughs> ตอนนี้สีก็ออกแล้วนะ ชัดมากเลยอะ เราไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหนอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราอ่านข้างกล่องอะ เขียนไว้ประมาณ 20-30 นาที ก็เราว่าเราจะทิ้งไว้ 20 นาที อันนี้เดี๋ยวออกมายังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไปละ อันนี้คือสีที่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสีชัดมากเลยอ่ะเราว่ามันตรงกล่องมากเลยนะคะ คือเราเองอ่ะกัดสีผมไปแล้วใช่ไหมรอบก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นสีให้ดูนะว่าสีที่ก่อนที่เราจะทำอ่ะมันเป็นสีอะไรและอันนี้ก็คือสีที่หลังทำสีชัดมาก มันจะออกเราว่ามันไม่ได้ติดชมพูขนาดนั้นนะคะ มันจะติดออกเป็นม่วงๆหรือม่วงๆแดงๆอ่ะเนี่ยเพื่อนๆดูมันเป็นสีแบบนี้ สีชัดจริง อันนี้คือด้านในของเราที่ไม่ได้ทำสีผมนะคะเป็นผมดำที่ขึ้นมาเนาะมันก็จะติดประมาณบอกไม่ถูกอ่ะก็ติดแหละแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเท่าตรงด้านล่างที่เรากัดอันนี้นะคะกล่องนี้เราซื้อมาที่วัตสันนะคะ ราคาประมาณกล่องละ390กว่าบาทหรือ360เนี่ยแหละเราจำไม่ได้ แต่ตอนที่เราซื้อมันมีโปรโมชั่นซื้อ2กล่องเหลือ599เราก็เลยซื้อมา2กล่อง แต่ว่าอันนี้เราใช้ไปแค่กล่องเดียว ก็คือมันก็ยังเหลืออีกกล่องนึงเอาไว้ทำรอบหน้าได้นะคะเนี่ยในกล่องเขามีทรีทเมนต์แถมมาให้ด้วยนะคะ ก็นุ่ม แต่ว่าเวลาสระสีมันจะหลุดออกมานานมากๆเลยแล้วว่าน่าจะสระประมาณ 2-3 รอบมันถึงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราว่าสีอันเนี้ยถ้าใครไม่ชอบให้มันเข้มเกินไปใช่ไหมพอมันละลายพอสระไปเรื่อยๆสีมันจะจางแล้วว่าถ้าสีอันเนี้ยสีจางแล้วจะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายกับแดดให้ดูนะคะ ว่าถ้าเจอแดดแสงที่เป็นแดดอะมันจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะบ๊ายบาย